สวัสดีครับ LED for Bike รับติดตั้งไฟสปอตไลท์ ทั้งในและนอกสถานที่นะครับ วันนี้อยู่กับ Honda Lead 125 นะครับ ติดไฟมินิ 30 วัตต์ 1 ดวงนะครับ บริเวณขา จับ สายเบรกนะครับ ติดดวงเดียวนะครับ มีชุดดีเลย์ซ่อนไว้ด้านหน้านะครับ สวิตช์ ใช้เป็นแบบ เจาะฝัง นะครับ ใช้เป็นแบบเจาะฝัง ก็จะมี ตรงกลางนะครับ คือปิดนะครับ กดลงล่างจะเป็นไฟต่ำตรงกลางปิดแล้วก็ กดขึ้นบนจะเป็นไฟสูงสีเหลืองนะครับ แสงไฟจะ หมุนไปตามหน้าล้อนะครับ เดี๋ยวมาดูแสงไฟกัน เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ทุกครั้งก่อนใช้งานต้องเปิดสวิตช์กุญแจก่อนนะครับ เพราะว่าเราต่อผ่านสวิตช์กุญแจไว้ กดลงล่างเป็นไฟต่ำสีขาว อันนี้ยังไม่ได้ตั้งระดับไฟนะครับ เดี๋ยวไปดู แสงบนถนนกันอีกครั้งหนึ่ง กดลงล่างเป็นไฟต่ำสีขาวนะครับ ตรงกลางปิดแล้วก็กดขึ้นบนเติมไฟสูงสีเหลืองนะครับ โดยที่ไฟต่ำสีขาวก็ยังติดอยู่นะครับ ดูอีกครั้งนะครับ ไฟต่ำสีขาว ไฟสูงเติมสีเหลือง ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูหน้ารถ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูแสงบนถนนกันครับ รีวิวแสงไฟสปอตไลท์มินิ 30 วัตต์ 1 ดวงนะครับ กับ Honda Lead 125 นะครับ อันนี้ไฟหน้าเดิมๆนะครับ เดี๋ยวดูใหม่อันนี้ไฟหน้าเดิมๆ ไฟต่ำ พอดีตั้งขาตั้งคู่แสงมันก็เลยกดต่ำลงมานิดนึง ไฟต่ำเป็นสีขาวนะครับ ตรงกลางปิดแล้วก็ไฟสูงเติมสีเหลือง ประมาณนี้นะครับ ไฟต่ำสีขาว ไฟสูงเติมสีเหลือง Honda Lead 125 นะครับ ติดไฟมินิ 30 วัตต์ 1 ดวงนะครับ สนใจติดตั้งไฟสปอตไลท์ติดต่อมาได้นะครับ LED for Bike คันหน้าจะเป็นรุ่นอะไรไว้คอยติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ